เข้าสู่ช่วงของ Stock Insider นะคะ ช่วงนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกการลงทุนนะคะในช่วงไตรมาสที่ 2 กันค่ะ ช่วงนี้คาบเกี่ยวไปสู่ไตรมาสที่ 2 กันแล้วนะคะ เราจะต้องมารีวิวดูกันหน่อยนะคะว่าหุ้นแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มอยู่ในแนวโน้มไหน แนวโน้มขึ้นหรือแนวโน้มลงนะคะ และหุ้นกลุ่มไหนที่เป็นแนวโน้มที่เราจะสามารถลงทุนได้นะคะ ช่วงนี้จะพามาพูดคุยประเด็นนี้กันนะคะ กับทางด้านของกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ไตรมาสที่ 1 ดูหุ้นไทยค่อนข้างจะ
ครับ
ผันผวน แล้วก็กลายเป็นว่าช่วงท้ายๆไตรมาสลงซะอย่างนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ
แนวโน้มไตรมาสที่ 2 คุณนิพนธ์มองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างคะ
เราดูเซตตอนช่วงนี้ก่อนครับเซตลงมาที่
ค่ะ
เป็นตอนนี้เป็นลงอยู่แต่ระยะกลางก็บอกว่ายังลงอยู่นะครับเพราะยังเซตกำลังจะเกิด
ค่ะ
death cross เกิดด้วยนะครับ MACD กำลังจะตัด zero line ลงมา
ค่ะ
ลักษณะของเซตแบบนี้ก็คือมันบอกว่ามันจะลง
ค่ะ
นะครับ แนวรับก็อยู่ที่ 1497 นะฮะ 1497เนี่ยเป็นแนวรับเลยถ้าหลุดแล้วมันจะลงไป 1,400 เราต้องบอกว่ามันต้องหลุดก่อนนะมันจะลงไป
ค่ะ
1,400 นะครับเราคงไม่คาดว่ามันจะหลุดหรือไม่หลุดแต่โอกาสหลุดมีนะครับเรามาดูนะครับถ้าจะหลุดเกิดอะไรขึ้นนะครับมาดูกลุ่มแรกก่อนกลุ่มธนาคารพาณิชย์เห็นไหมครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยลงมานะครับลงมาแล้วก็เป็นแนวโน้มลงนะครับ
ค่ะ
โดยที่แค่สัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวถ้าไม่ขึ้นนะฮะหรือสัปดาห์หน้า สัปดาห์ต่อไป ถ้ากลุ่มแบงก์ธนาคารลงเนี่ยก็จะเป็นขาลงเลย
ค่ะ
อันเนี้ยตัวกลุ่มธนาคารก็จะเป็นตัวที่ดึงเซ็ตให้ลงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโดยมีแนวรับที่577กับ
ค่ะ กลุ่มแรกคือกลุ่มแบงก์ค่ะ
556ตอนนี้อยู่ที่ 588นะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มธนาคารเนี่ยกำลังจะ death cross ลงกลุ่มต่อไปคือ property ส่วนใหญ่จะตามธนาคารมาก็คือเป็นลงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ยังเป็นแนวโน้มลงอยู่นะฮะยังไม่มีสัญญาณบอกว่าขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น2กลุ่มผ่านไปแล้วนะครับแนวรับของ
ค่ะ
property ก็อยู่ตรงนี้เลย290ถ้าหลุดก็จะลงไป250หลุด property ถ้าหลุดบอกจะลงเยอะเลย
ค่ะ
นะครับเราดูกลุ่มต่อไปนะครับก็คือกลุ่ม transport นะฮะกลุ่ม transport นี่ก็ได้แก่ AOT นะฮะที่
กลุ่มขนส่งต่างๆ
ขนส่งต่างๆนะครับที่เป็นแนวโน้มขึ้นอยู่เนี่ยก็จะเป็นตัวของ
นะคะ
AOT เท่านั้นแหละ
ค่ะ
หรือว่าเป็น AAV พวกนี้นะครับที่เป็นขึ้นอยู่นะฮะ อันนี้เลยก็อยู่ในแนวโน้มขึ้น
อันนี้คือกลุ่มการขนส่ง
นะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มที่เป็นแนวโน้มขึ้นเนี่ยตั้งหลักนิดนึงว่าถ้าตลาดขึ้นมันจะขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราเล็งไว้กลุ่มแล้ว Transport ก็ประกอบด้วย AOT ประกอบด้วยเดินเรือประกอบด้วยทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
กลุ่มต่อไปก็เป็น service บริการโรงพยาบาลพวกนี้นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นแนวโน้ม ลงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงก็มีนะครับแล้วที่เราผ่านมา 3-4 กลุ่มเราเห็นแล้วว่า ที่ขึ้นน่ะนะฮะมี transport อันหนึ่งนะฮะเราดูต่ออีกนะครับ commerce
ค่ะ
CPALL อะไรพวกนี้นะครับ ลง
กลุ่ม commerce ลง
นะครับ ลงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลงแล้วเป็นขาลง
ค่ะ อืม
นะครับเป็นขาลงแล้ว ตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงอยู่ ยังไม่ได้บอกว่าจะขึ้น ยังไม่มีสัญญาณขึ้นนะครับ ต่อไปกลุ่ม Energy
กลุ่มพลังงาน
กลุ่มพลังงานนี่ก็คือเป็นลงมาละ
ค่ะ
ภาพเราจะเห็นว่ากำลังที่ จะขึ้น แต่ก็ยังไม่ขึ้นนะฮะอันนี้เป็น
ค่ะ
sideway เพื่อที่จะขึ้นต่อหรือเปล่า นะครับอาจจะลง
คือมันต้องไปอิงกับราคาพลังงานโลกด้วยไหมคะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องต้องอิงกับราคาน้ำมันนะครับ
ซึ่ง
พวกนี้นะครับ ต่อไปกลุ่มต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของปิโตรเคมีเป็น sideway
ค่ะ อืม
นะครับ
ออกด้านข้างไม่ไปไหนไกลแบบนี้นะคะ
เหมือนกับว่าเจอ bottom แล้ว
ค่ะ
เจอ bottom แล้วก็ถ้าลงมาแล้วไม่ทำ low เนี่ยก็จะขึ้นได้ นึกออกไหมครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มที่น้ำมันปิโตรเคมีก็ดูค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าลงมานานลงมาเยอะแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราย้อนกลับไปว่าแบงก์อยู่ตรงไหนแบงก์อยู่ตรงนี้ แบงก์อยู่แถวนี้นะครับ แต่น้ำมันปิโตรเคมีลงมาข้างล่างแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ากลุ่มที่ลงข้างล่างเนี่ยก็คือมันอาจจะขึ้นได้นะครับ เกิดสัญญาณ divergence เกิดขึ้นด้วยนะครับ ในของปิโตรเคมีนะครับ ของน้ำมันนะครับก็เกิดสัญญาณ divergence เกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่กลุ่มน้ำมันจะขึ้นเนี่ยกับปิโตรเคมีขึ้นเริ่มมี
ค่ะ เริ่มมีหวัง
นะครับ แสดงว่าเหมือนกับที่เราพูดมาตั้งแต่แรกนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นไตรมาสแล้วบอกว่า SET Index เนี่ยถ้ากลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีไม่ขึ้นเนี่ยมันไม่ขึ้นไม่ได้หรอก
อืม
สุดท้ายมันก็ขึ้นไม่ได้จริงๆนะต่อไปคือกลุ่ม ICT กลุ่ม ICT เป็นขาขึ้นขาขึ้น แต่กลุ่ม ICT นั้นต้องแยกดีๆนะครับหุ้นที่อยู่ในโน้มขึ้นของ
ค่ะ
ICT ตัวนี้มี Advance กับ Intouch 2 ตัว
ค่ะ
นะครับ นอกนั้นเป็นแนวโน้มลง
ค่ะ
ก็กลายเป็นแยกตัว นะครับนี้ถ้าเรามาสรุปแบบนี้เราจะเห็นว่าหุ้นที่เป็นขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะเป็นกลุ่ม ICT กลุ่ม Transport นะ
มีกี่กลุ่มคะหุ้นที่เป็นกลุ่ม
ICT
ICT 1กลุ่มนะคะ
Transport
Transport 1กลุ่มค่ะ
แล้วก็ที่กำลังจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมีโอกาสที่จะขึ้นก็คือกลุ่มน้ำมันกับปิโตรเคมี
แล้วก็แนวโน้มที่จะขึ้นหรือว่า ในอนาคตอาจจะขึ้นคือกลุ่มน้ำมันกับกลุ่มของปิโตรเคมีแต่กลุ่มที่ขึ้นมีอยู่แล้ว2กลุ่มนะคะซึ่งทีนี้วิธีการเลือกการลงทุนเราต้องเลือกยังไงคะ
ใช่ กับปิโตรเคมีใช่ ใช่ เราดูตามแนวโน้มนะครับถ้าหุ้นเป็นแนวโน้มลงก็คือมันลง
ค่ะ ก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับ
ถ้าหุ้นถ้าใช่อย่าไปยุ่งกับมันถ้าหุ้นเป็นแนวโน้มขึ้นเราก็บอกว่ามันขึ้นเราก็ถือต่อ
หุ้นกลุ่มนี้ค่ะ ค่ะ
เล่นต่อได้นะครับส่วนที่เป็นแนวโน้มที่มันทำรูปแบบที่จะกลับตัวซึ่งอาจจะทำ double bottom หรืออะไรก็ได้นะ
อืม
ก็มีอยู่2กลุ่มน้ำมันกับปิโตรเคมี
ก็คือเฝ้ารอ
ใช่เฝ้ารอดูนะครับถ้ามันวิ่งกลับขึ้นไปมัน ก็สามารถทำให้ไตรมาส 2เนี่ยหุ้นที่จะขึ้นนะครับถ้าเราดูแบบนี้นะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก4กลุ่มใช่ไหมฮะ แล้วก็มาดูตัวหุ้นละกันนะครับ
ทีนี้มาดูทีละกลุ่มกันเลยนะคะ ไปกลุ่ม
เรามาดูก่อนเรียกกลุ่มแรกคือกลุ่ม commodity
Commodity คือกลุ่มที่
คืออยู่ระหว่างการหาจุดต่ำสุด commodity ได้แก่น้ำมันปิโตรเคมี
น้ำมันปิโตรเคมีคือกลุ่มที่เราเฝ้ารอดูว่า
เดินเรืออะไรพวกนี้ใช่เฝ้ารอดูอยู่
จะกลับตัวไหมจะเป็นแนวโน้มขึ้นไหมหาจุด bottom เจอหรือยังซึ่งคุณนิพนธ์ให้เราเฝ้ารอกลุ่มเหล่านี้อยู่นะคะ
ใช่ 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 เฝ้ารอดูอยู่ถูกต้องครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่า commodity ของโลกเนี่ยนะครับ ก็คืออยู่ที่ bottom
ค่ะ
นะครับแล้วทำ double bottom หรือเปล่านะฮะเรียกรูปแบบกลับตัว แล้วมีสัญญาณ
ค่ะ
divergence ใน weekly chart ด้วย เพราะฉะนั้นโอกาสที่กลุ่ม commodity ที่จะกลับเนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะสูงนะครับ
ค่ะ
ในกลุ่ม commodity เนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างมีน้ำมันเห็นไหมครับน้ำมันลงมาเนี่ยตรงแนวรับตรงนี้นะฮะตรง bottom ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับหรือเปล่า ถ้าน้ำมันกลับก็จะมีผลทำให้หุ้นน้ำมันเนี่ยขึ้นได้
อันนี้เป็นกราฟราย
อันนี้เป็นการราย week นะฮะราย week
วีคนะคะก็แสดงว่าคือตอนนี้เราก็ใกล้
ใช่
bottom แล้วแบบนั้นหรือเปล่าคะ
เพราะเราดูไตรมาสหนึ่งเราต้องดูกราฟยาวนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไป หุ้นล่ะแล้วหุ้นล่ะ เราก็จะเห็นว่าหุ้นเนี่ยก็คือหุ้นบางจากเห็นไหมครับ
ค่ะ
เป็นแนวโน้มอยู่ในแนวโน้มขึ้นอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นบางจากเป็นตัวหนึ่งที่มีโอกาส
BCP มีโอกาส
ที่จะขึ้น
ที่จะขึ้นถ้าหากว่าน้ำมันนิ่งหรือว่ากลับตัวแบบนั้นเหรอคะ
ใช่ มันมีโอกาสขึ้นเลย
ค่ะ
นะฮะคือมันเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
เราบอกว่าน้ำมันเนี่ยมันลงไปลงไม่เยอะหรอกมันคงไม่ลงไป10เหรียญหรอกลงไปอย่างมากก็40เหรียญเนี่ยบางจากมันเป็นขาขึ้นอยู่มันไม่มีผลกระทบแล้วเพราะฉะนั้นบางจากเป็นหุ้นที่เป็นแนวโน้มขึ้นเราก็บอกว่าเพราะฉะนั้นหุ้นตัวหนึ่งที่ควรจะเลือกในไตรมาส
ค่ะ ค่ะ
2มีบางจากตัวแรกน่าสนใจ
ค่ะ
นะครับต่อไปก็เป็น PTGC นะครับ
PTTGC โอ้โหคุณนิพนธ์
เกิดสัญญาณ divergence เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใน PTCG นะครับลงมาแล้วก็นะครับไม่ทราบ bottom หรือยังแต่ถ้าลงมาแล้วเกิดสัญญาณ divergence เนี่ยมันบอกว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นนะฮะแล้วเราเริ่มเห็นแท่งเขียวๆเห็นไหมฮะใน weekly chart เนี่ยเพราะนั้นก็มีโอกาสที่จะ
แล้วเรา ค่ะ ขึ้น
rebound ขึ้นไป ได้พอสมควร
ในไตรมาสที่2ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจ
ใช่เป็นหุ้นที่น่าสนใจ
ต้องมีสมมติฐานอะไรไหมคะที่เราจะต้องยืนยันว่าจะไปแล้วล่ะเพราะว่า PTGC นี่ดูเหมือนไม่ไปสักทีนะคะ
เราคุยเรื่องการลงทุนอยู่อะ
ค่ะ
เราไม่ได้คุยเรื่องการเก็งกำไร
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราคุยเรื่องการลงทุนเนี่ยเราพูดถึงว่าพื้นฐานของมันเนี่ย
ค่ะ
เมื่อราคามันลงมาอยู่ที่ต่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะกลับขึ้นไปมันมีมากกว่าที่อะไรที่ไพรซ์อยู่สูงๆอ่ะโอกาสที่จะขึ้นต่ออ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะยากในสภาพตลาดแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น PTC ไปตัวหนึ่งนะครับ
อันนี้ ตัวที่ 2นะคะ
ต่อไปมาดู TOP ก็เป็นโรงกลั่นเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็อยู่ที่ bottom เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปเหมือนกันจะเห็นว่าพวกนี้เป็นโรงกลั่นทั้ง3ตัวเลยนะครับ3ตัวนี้ก็คืออยู่ระหว่างการหาจุดต่ำสุด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ จุดต่ำสุดก็คือว่าถ้าไม่ทำ low จากลงไปนะครับโอกาสที่จะขึ้นก็มีคราวนี้มันยืนนานแล้ว TOP เนี่ยนะครับ low มาอยู่ที่40แล้วมันขึ้นมาอยู่ที่50บาทเนี่ยนานพอสมควรปรับฐานแล้วจะลงไปที่50นะครับ volume หายไปนี่ก็คือยืนยันแล้วล่ะว่ามันจะเป็นขาขึ้น
ค่ะ
นะครับ ต่อไปก็มาดู บ้านปู
บ้านปูนะคะ
บ้านปูก็ทำ double bottom เห็นไหมครับ
ค่ะ
ทำสัญญาณ reversal ขึ้นมาแล้วก็ปรับฐานอยู่
ค่ะ
เพราะนั้นบ้านปูก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ก็น่าสนใจนะครับ
ในไตรมาสที่ 2
ในไตรมาสที่ 2 ใช่
ค่ะ
ต่อไปเรามาดูนะครับกลุ่มเดินเรือนะครับ
กลุ่มเดินเรือนะคะ
ก็กำลังหาจุดต่ำสุดอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็น Precious Shipping นะครับล่าสุดดีกลับที่บริเวณ13 บาทตัวนั้นก็คือว่าถ้ามันลงไปแล้วไม่ต่ำกว่า13 บาทอีกนะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็น TTA นะครับ ก็อยู่ระหว่างการหาจุดต่ำสุดมีแนวรับบริเวณ13 บาทต้องเข้าใจหุ้นพวกนี้ราคาลงมาแต่นี้ถูกมากนะครับต่ำมาก
คือแต่ว่าเราก็ต้องลงทุนแล้วติดตามซื้อรอ
ติดตาม ดูอยู่ใช่
วันเขานะคะที่จะเป็น timing ของเขาจริงๆนะคะ
ใช่ ใช่ดู indicator ของ weekly chart ดีๆถ้ามีสัญญาณ
ค่ะ
divergence อะไรเนี่ยมันจะใช่แต่กลุ่มเดินเรือเนี่ยสัญญาณ weekly chart เนี่ยยังไม่ชัด
ค่ะ
ไม่ได้ชัดเจนนะครับว่าจะมีการ reversal นะครับ ต่อไปก็เป็น เขาต่อไปก็เข้ามาถึงเรื่องที่2นะฮะที่เราพูดถึง
ค่ะ
ICT
ค่ะ ICT
ICT ที่เราจะมี 4G
กลุ่มแรกนี่เราไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือกลุ่มปิโตรเคมีกับพลังงาน
ใช่ เราไปเรียบร้อยละ
Energy ที่รอวันที่จะถึงจุด bottom แล้วก็ฟื้นตัวเราเฝ้าติดตามหุ้นที่ได้รับผลประโยชน์จากกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นปิโตรเคมีพลังงานแล้วก็รวมถึงกลุ่มเดินเรือด้วยนะคะที่เรารออยู่นะคะ
ใช่ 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 ใช่
มากลุ่มถัดมาค่ะ
กลุ่มที่ 2เนี่ยเราดูกลุ่มของ ICT อันนี้เอายกตัวอย่างของเอา
ค่ะ
AT&T เนี่ยเป็นหุ้นที่ในอเมริกามาให้ดูนะครับว่ามันก็เป็นแนวโน้มขึ้นเหมือน
ค่ะ
ICT เราแหละ
ค่ะ
มันอยู่ในกลุ่มเดียวกรอบเดียวกันนะครับ Verizon ก็ sideway อยู่เราจะเห็นว่าเป็น sideway เพื่อขึ้นถูกไหมครับ
อันนี้คุณต่างประเทศนะคะ
ต่างประเทศอยู่นะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องไปคีย์ดูนะคะไม่มี
อันนี้เราดู Advance นะครับ Advance ก็เริ่มทำ
ค่ะ
ABC แล้วเริ่มทำแนวโน้มขึ้นนะครับ Advance จะเป็นแนวโน้มขึ้น
เขาบอกว่า 4G จะมีแน่ๆค่ะปีนี้ค่ะ
อ๋อต้องมีอยู่แล้วนะครับคงเป็นความสำเร็จหนึ่งของรัฐบาลนี้ถ้าเกิดได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มี Advance ตัวละน่าสนใจที่จะขึ้นนะครับ
ในไตรมาสที่2นี้
ใช่
ค่ะ
อีกตัวก็คือ DTAC เนี่ยก็คือเราดูแล้วเห็นว่ามันหลุด นะครับมันหลุดลงมาแล้วนะครับเพราะนั้น DTAC อาจจะลงมาอีกก็ได้นะครับหา bottom ให้เจอก่อนสุดท้ายมันก็จะต้องขึ้น
ค่ะ
นะครับหรือถ้ามันลงมันก็จะลงไปเลยก็ได้เพราะนั้นเราเห็น Advance แล้วแล้วก็จะมี InTouch อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้มาดู True นะครับ True อีกตัวหนึ่งก็คือกำลังปรับฐานอยู่นะครับโดยมีแนวรับประมาณสัก10 บาทนะฮะ
เพราะฉะนั้นคือเป็นหุ้นที่น่าสนใจในช่วงไตรมาสที่2เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ถ้าไม่หลุด10
แต่ว่าอ๋อถ้าไม่หลุด10
บาทถ้าไม่หลุด 10 บาท
บาทเพราะฉะนั้นคือเราต้องหาจังหวะกันดีๆใช่ไหมคะในการที่จะบริหารซื้อต้นทุนถูกที่สุด
ใช่ ใช่ ถูกต้องฮะอย่าไปชอบตัวอย่าไปอะไรเราก็ต้องดูมันนี่เอามาให้ดูเพราะเมื่อตอนต้นรายการที่เกริ่นไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าที่มันมีเป็นนุ่งขึ้นมี2ตัวก็คือ Advance กับ
ค่ะ
InTouch
ค่ะ
มันแยกตัวนะ
แยกตัวนะคะ
ใช่แล้ว True เนี่ยเป็นตัวที่ขึ้นมาเยอะสุดเพราะนั้นมันก็จะต้องปรับฐานนานสุด DTAC เป็นลงเห็นไหมฮะ
ค่ะ
แค่ในกลุ่มเดียวกันยังแย
เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้ถูกตัวนะคะ
กเลย ใช่
ค่ะ
คราวนี้เรามาดูต่อว่าหุ้นของเราเนี่ยมันจะขึ้นได้ยังไง เมื่อกี้ที่เราพูดกันมาทั้งหมดเราพูดถึงปัจจัยหมดเลย
ปัจจัยแล้วก็
ปัจจัยและพูดปัจจัย
หุ้นกลุ่มที่มีโอกาสที่จะน่าลงทุนในไตรมาสที่2 ค่ะ
ใช่ แต่ขณะนี้ที่เราเห็นอยู่ก็คือว่าตลาดหุ้นอเมริกาขึ้นทำ new high เยอรมันทำ
ค่ะ
new high
ค่ะ
ญี่ปุ่นทำ new high นะครับในอาเซียนของเราเองที่เราอยู่กับทิป จาการ์ตาทำ new high ฟิลิปปินส์ทำ
ค่ะ
new high นะครับแต่ของเรา ทำขาลงอยู่ประเทศเดียว
ค่ะ
แสดงว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องของปัจจัยในประเทศ ล้วนๆเลย
อืม
นะครับปัจจัยเกิดจากอะไรฮะ ก็เราพูดถึงปัจจัยก็คือว่าหุ้นที่ขึ้นมาประมาณปีนึงเนี่ยเป็นหุ้นที่ขนาดเล็กขนาดกลาง ที่เราเอามาเล่นกันจนตลาดมีปัญหาต้องติด turnover อะไรกันนะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มลงเริ่มสร้างความเสียหาย
ค่ะ
ตอนย้อนกลับไปนะครับตอนที่เซ็ตขึ้นไป 1,600 ครั้ง 2 ครั้งเนี่ยนะครับ หุ้นพวกนี้ขึ้นมาเยอะมากแล้วมี volume ด้วยตอนนี้กำลังลงนะฮะ
ค่ะ
ไม่อยากจะยกตัวอย่างก็ได้ AJD
อ่า
นะครับ Cyber นะตอนนี้ก็มีอะไรนะครับ
ค่ะ
iFEC นะ
อืม
กำลังลงและกำลังลงแล้วก็มีอีกมากมายมหาศาลที่เล่นกันขึ้นมานะครับTFD อะไรก็ได้มันเริ่มลงนะครับมีเราเล่นอะไรมี ทีพูรีนก็จะเริ่มลงแล้ว
ค่ะ
แต่เราจะเห็นว่าขณะนี้หุ้นที่ไม่ลงหุ้น Big Cap มันไม่ลงโดยเฉพาะในกลุ่มน้ำมันเนี่ยมันไม่ลงละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นถ้าไตรมาส 2หุ้นจะขึ้นเนี่ย ประเด็นหนึ่งที่เราต้องดูก็คือว่าที่มันขึ้นไม่ได้ เดิมที่มันขึ้นมาจากต้นปีที่มันขึ้นได้เพราะอะไร fund flow ในประเทศ
ค่ะ
นะครับคือการซื้อของสถาบันในประเทศนะครับเนี่ยหน้าชาร์ตนี่จะบอกนะครับว่าเนี่ยมันขึ้นโดยสถาบันในประเทศกับ
อืม
prop trade เป็นคนซื้อ
ค่ะ
ส่วนต่างชาติขายหุ้นตลอด นะครับจนถึงตั้งแต่ต้นปีมันจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นยอดที่ขายอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เรากลับไปที่ปัจจัยของหุ้นที่จะขึ้นนะครับคือกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีเนี่ยถ้าต่างชาติไม่กลับเข้ามา โอกาสที่จะขึ้นก็ค่อนข้างที่จะน้อย
จะน้อย
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เรายังไม่เห็น
ว่าต่างชาติจะกลับเข้ามา
ฟันโฟของต่างชาติว่าเขาจะกลับมา
ค่ะ
นะครับเขามีแต่ไปนะแล้วก็ไปแล้วก็ไปซื้อหุ้นที่เป็นขาขึ้นคือที่เยอรมันนะฮะที่ญี่ปุ่นนะครับที่อเมริกาไม่ได้พูดถึงเราเลย
แล้วเราต้องมีปัจจัยอะไรคะที่เป็นตัวเร่งให้เขากลับมาสนใจแล้วหุ้นไทยก็จะกลับมาเป็นขาขึ้นนะคะ
ปัจจัยก็คือว่า เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวมันจะไปพันกับการเมืองนะครับเพราะต่างชาติเขาไม่เข้าแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เอาเป็นว่าต่างชาติไม่เข้าแน่นอน
ใช่ไม่เข้า
นะคะเพราะฉะนั้น
นะครับเพราะฉะนั้นไตรมาส 2เราอย่าไปคาดหวังอะไรกับตลาดหุ้นเรามาก
ค่ะ
นะครับ ถ้ามันจะขึ้นก็คือหุ้นที่ผมบอกไปเลยแหละมันควรจะขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่ขึ้นมันจะลง นะครับมันจะลงไป
โดยคุณนิพนธ์มองว่าไตรมาส 2หุ้นเราจะอยู่ในกรอบบริเวณไหนอะคะ
ผมว่าไม่ทะลุ 1,600 แน่นอน
ไม่ทะลุแน่นอนนะคะ
ไม่ทะลุแน่นอนแต่ข้างล่างเนี่ยโอกาส 1,400 มีค่อนข้างที่จะสูง
1,400 เลยเหรอคะค่ะ
มีโอกาสนี่จะมาสูงคือไม่ต้องดูมากนะครับถ้าหลุด
ค่ะ
1497เนี่ยในวันไหนเมื่อไหร่นะครับลงแน่นอน
1497ถ้าปิดตลาดใช่ไหมคะ
1497จะปิดตลาดนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้อง รอจังหวะ
ใช่ถ้ามันหลุดตอนนี้มันยังไม่บอกนะว่ามันจะหลุดนะครับ
ถ้าจะซื้อนะถ้ามันหลุดแต่ว่ายังไม่หลุดนะคะค่ะแล้วอย่างนี้สุดท้ายค่ะคุณนิพนธ์คะมากำหนดกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันสำหรับพอร์ตของการ trading และพอร์ตของการลงทุนในช่วงไตรมาสที่2นะคะว่านักลงทุนทั้ง2กลุ่มนี้ควรที่จะต้องมีการบริหารพอร์ตยังไงคะ
นักลงทุนผมคิดว่านะครับตอนนี้เขาถือเงินสดกันมาเยอะแล้วนะครับเพราะตลาดที่ผ่านมา 2-3 เดือนเป็นตลาดของการเก็งกำไร
ค่ะ
แค่นั้นเองนะครับนักลงทุนถือเงินสดอยู่เพราะนั้นนักลงทุนเนี่ยก็ควรจะหาจังหวะนะครับเข้าไปซื้อหุ้นในขณะที่ตลาดมัน panic แรงๆในกลุ่มที่พูดถึง
โด
ใช่
ยต้องอิงเซ็ตไหมคะหรือว่าไม่จำเป็นคะคือวันไหน panic แรงก็ค่อยๆทยอยสะสม
ถ้ามัน panic ก็เราก็คือต้องไปซื้อเพราะว่าตอนตลาด panic เวลามันขึ้นเนี่ยนะครับมันจะขึ้นทุกตัวแต่หลังจากนั้นเนี่ยหุ้นที่จะขึ้นคือหุ้นที่มันเป็นแนวโน้มขึ้นหรือที่มันกำลังจะขึ้นหรือมันทำสัญญาณ
ค่ะ ค่ะ
reversal มันถึงจะขึ้น
ค่ะ
นะครับส่วนหุ้นที่มันเป็นขาลงอยู่อ่ะมันก็แค่ rebound มันแล้วมันก็ลงต่อ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล็งหุ้นไว้ที่เสนอมันตั้งแต่แรกนะเล็งหุ้นพวกนี้ไว้
ค่ะ แล้วก็รอจังหวะที่ถูกที่สุดเพื่อบริหารต้นทุนนะคะให้เราได้
ใช่ ใช่ ที่สำคัญ ที่สุดนะฮะที่สำคัญที่สุดก็คือว่า อย่าคาดหวังว่าตลาดจะขึ้นเยอะ
ค่ะ
นะครับ อย่าใช้เงินลงทุนเยอะ
ค่ะ
นะครับผมว่า 50% ของพอร์ตนะก็ถือว่าเยอะแล้ว
อันนี้คือในกลุ่มของนักลงทุนนะคะ
ใช่
ค่ะ
ในระยะของไตรมาสเนี่ยยังเป็นเล่นได้อยู่แต่ในระยะยาวไปเป็นปีเนี่ยผมคิดว่าเราควรอยู่ ใน กลยุทธ์ของการลดน้ำหนักการลงทุนไปเรื่อยๆที่ออกจากตลาดหุ้นไทย
เพราะอะไรคะ
เพราะตลาดมันจะเป็นขาลงใหญ่ อีกไม่นานอีกสัก2 ปีอะไรทำนองนี้
แล้วเราจะไม่เห็นแบบ 1,800
ก็เป็นไปได้ฮะถ้าจะเห็นก็คือเงื่อนไขคือต่างชาติเข้ามาไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นต้องจับตาที่ฟันโฟ
น้ำมันขึ้นไหมล่ะ
และราคาน้ำมันเท่านั้น
ใช่ ปัจจัยมาแล้วเงินต้องมาด้วย
ค่ะ
ถ้าปัจจัยมาแล้วเงินไม่มามันก็ขึ้นได้ไม่เยอะก็แค่เป็นอาจจะเห็นสผ.ขึ้นไป130ไม่ได้180ไม่ใช่200
เงินไม่มา กัน เพราะฉะนั้น
ปตท. ไม่ใช่600ไม่ใช่500นะใช่
ยังไงก็ตามต้องมีฟันโฟเข้ามาเท่านั้นนะคะเราถึงจะมีโอกาสเห็นหุ้นกลับเป็นขาขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงหลังจากนี้เป็นมองกันเป็นปีๆเนี่ยคือน้ำมันก็ไม่ขึ้นพลังงานไม่ขึ้นต่างชาติไม่มาเนี่ยหุ้นไทยอาจจะเป็นขาลงได้นะคะ
ต้องมีฮะ ถูกต้องครับ ใช่ฮะ ครับ ถึงแม้น้ำมันขึ้นก็สุดท้ายก็ขึ้นไปเพื่อลงอยู่ดี
ค่ะ
นะครับตลาดขึ้นมาเยอะแล้ว
ค่ะ
PE สูงแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็รูปแบบ การลงทุนมันบอกแล้วว่ามันเสี่ยงมากคือหุ้น PE ต่ำไม่ขึ้นขึ้นแต่หุ้น
ค่ะ
PE สูง
ค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้หุ้น PE สูงที่ขึ้นไปตอนนี้ก็ทำลายล้างแล้ว นักลงทุนต้องเตรียมออกจากตลาด
ค่ะ
นะครับ
ส่วนพอร์ต trading นะคะ
ก็ว่าไปลงมาแรงๆซื้อขึ้นไปก็ขาย
ค่ะ ก็ต้องเทรดเป็นระยะสั้นเหมือนกัน
ใช่ ถูกต้องครับคือหุ้นที่น่าสนใจก็จะเป็นบางจากนะครับ
นะคะ
PTTGC บ้านปู ICT ก็จะเป็น Advanced Intouch นะครับหรืออาจจะเป็นทั้งกลุ่มก็ได้ต้องตามดู
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่ามากๆค่ะขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ